สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีสานพัดจากหลอดกาแฟง่ายๆสไตล์ครูรัชนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ครูจะใช้หลอดกาแฟอยู่3สีนะคะ สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ ความยาวของหลอดกาแฟที่ครูใช้วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะคะ 25 เซนค่ะ นะคะ 25 เซนนะคะ 25 ถึง 26 เซนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูจะใช้3หลอดนะคะ ต่อกันเป็น1เส้นนะคะ โดยวิธีการ สวมต่อนะคะ สอดเข้าไป นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ก็ใช้เทปใส นะคะ ติด นะคะ เราก็จะได้1เส้นนะคะ ประมาณ71เซนนะคะ เดี๋ยวจะต่อนะคะ ให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ สีเขียวเราก็จะได้1เส้นนะคะ ทีนี้ สีเหลืองสีม่วงก็จะได้ อย่างละ6เส้นนะคะ เราหมุนให้ลายตรงกันนะคะ เวลาต่อ ลายเขาตรงตรงกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราต่อจำนวนเส้นหลอดกาแฟครบแล้วนะคะ สีเหลืองเราจะใช้6เส้นนะคะ สีเขียว สีม่วง6เส้นนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสานกันค่ะ เมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการรีดเส้นให้แบนก่อนนะคะ เราใช้บรรทัด เราจะจับรอยต่อนะคะไว้แล้วก็รีดไม่ให้มันหลุดนะคะ ถ้าเส้นเขาแบนมันจะสานง่ายนะคะ เราจะเพิ่มความกว้างของพัดออกไปด้วยนะคะ เราใช้สันไม้บรรทัดนะคะ หรือจะใช้สันกรรไกรก็ได้ แต่ถ้าเราใช้กรรไกรเราต้องระวังหน่อย เพราะว่าเขาไปมีคมนะคะ มันจะทำให้ บาดมือเราได้ค่ะ ทีนี้เรารีดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้สีเขียวนะคะ เป็นเส้นกลางของพัดเรานะคะ เพื่อให้เห็นเด่นชัดนะคะ ก่อนอื่นเราจะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง พับทบมาถ้าเรากะไม่ถูกนะคะ เราก็จะได้กึ่งกลางนะคะของเส้น ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ใช้เส้นสี เหลืองนะคะ หาจุดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ นะคะ เราจะวางลงด้านล่างวิธีเริ่มต้นในการสาน นี่นะคะ เมื่อเราได้แล้วเราพับเฉียงนะคะ ทบขึ้นไปค่ะ จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะใช้สีม่วงนะคะ แล้วก็หากึ่งกลางนะคะ แต่ละเส้นเราจะเริ่มต้นจากตรงกลางนะคะ วันนี้ครูใช้3สีเพื่อให้เห็นลายเด่นชัดนะคะ ในการแยก เราจะสานลายขัดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ ในขณะที่สานนะคะ เราก็จัดให้มันเสมอกันไปด้วยนะคะ จัดแต่ละเส้นนะคะ ให้ได้ระยะนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาตรงนี้เขากระดกนะคะ เราสามารถที่จะใช้เทปใสนะคะ ล็อกเอาไว้ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาดิ้นนะคะ เราก็ล็อกไว้แบบนี้นะคะ มันจะง่ายนะคะง่ายในการ เราสานต่อทีนี้เมื่อเราได้ครบทุกเส้นแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่า ครูใช้แต่ละสีนะคะ6เส้นสีเหลืองสีม่วงนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็เริ่มสานจากข้างล่างนะคะขึ้นไปเราจะใช้ พับเฉียงค่ะ แบบนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไปแล้วก็สานลายขัดธรรมดาค่ะ เราจะเริ่มสานมุมไหนก่อนก็ได้นะคะจะไปด้านซ้ายด้านขวาก่อนก็ได้นะคะ ทำทุกเส้นนะคะ เหมือนกันแต่ให้เหลือไว้ที่4เส้นนะคะเราจะสานขึ้นไปเรื่อยๆลายขัดค่ะ ถ้าเราใช้เราฝึกใหม่ควรที่จะใช้ต่างสีนะคะจะดูง่ายนะคะ ถ้าเราใช้หลอดกาแฟสีเดียวกันมันจะทำให้ลายนะคะตาเรา งงนะคะแยกไม่ออก อันนี้เราจะเห็นชัดเจนค่ะ เราจะเหลือไว้4เส้นนะคะด้านข้างนะคะเราสานขึ้นมาเหลือ4เส้นนะคะ เมื่อเหลือ4เส้นแล้วเพื่อให้สะดวกในการสานนะคะเราก็ ใช้เทปนะคะ เทปใส นะคะ ปิดเอาไว้ค่ะ ไม่ให้เขากระดกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานอีกด้านหนึ่งนะคะ หักพับเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเหลือไว้ด้านละ4เส้นนะคะ เราก็ติด เทปล็อกไว้เพื่อให้เขาไม่กระดกนะคะ เราจะได้ทำง่ายนะคะ เทปใส่แตะเอาไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บด้านข้างกันค่ะ เมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเก็บด้านข้างนะคะ จัดระยะนะคะ ถ้าตรงไหนเขาไม่เรียบสวยเราก็สามารถที่จะจัดได้ เราจะเริ่มเก็บด้านขวาก่อนหรือด้านซ้ายก่อนได้นะคะ แต่ตอนนี้ครูจะเก็บขวาก่อน พับเหมือนเดิมค่ะ พับหักเฉียงเข้ามานะคะ แล้วก็สานลายขัดค่ะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ พับซ้อนเส้นเดิมนะคะ หัก นะคะ พับเฉียงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะซ้อนเส้นเข้าไปเลยนะคะ ให้เป็นเส้นเดียวกันค่ะ ก็จะเพิ่มความหนาของพัดเข้าไปด้วยนะคะมันจะช่วยให้พัดเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ซ้อนกัน แต่ลายเดิมค่ะ ตรงนี้เราจะตัดออกให้มันตรงพอดีนะคะ ตรงกับเส้นหลอดเรา จะได้มองไม่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเส้นแนวเดียวกันค่ะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับเข้ามา เราก็ค่อยๆจัดนะคะ ตอนนี้เราก็จะตัดให้พอดี ตัวนี้เราจะตัดตรงกลางพอดี เราก็จะเก็บเป็นเส้นเดียวกันนะคะซ่อนเอาไว้นะคะไม่ให้เห็น เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเหลือจากด้านข้างนี้นะคะ4เส้นนับจากเส้นสีเขียวนะคะ1 2 3 4เราจะเก็บให้เหลือข้างละ4เส้นนะคะนับจากเส้นเขียวมานะคะ1 2 3 4ด้านนี้ก็4นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเริ่มเป็นรูปพัดสวยงามแล้วเราจะเก็บจากด้านบนลงมาค่ะตอนนี้เราตึงไว้อยู่นะคะ ปลายนะคะตัดปลาย หลอดให้แหลมเพื่อสะดวกในการสอดเก็บนะคะเราจะดึงจากเส้นด้านล่างขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็สอดตามลายเลยค่ะ เราสอดเก็บนะคะตามลาย มันก็จะช่วยล็อกให้ข้างบนเขาแน่นขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัดให้พอดีลายนะคะ เราจะเอาเส้นข้างล่างมาล็อกก่อนนะคะเก็บเส้นด้านล่างก่อน ถ้าเราใช้เทปใสตึงเอาไว้ด้านข้างก็จะง่ายนะคะสำหรับคนฝึกใหม่นะคะมันก็จะทำให้ ปัญหาการดึงไม่อยู่ หมดไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราเก็บเส้นล่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตัดออก นะคะ ตัดให้พอดี ทีนี้เราจะเก็บด้านข้างนะคะ เราจะเก็บไปทีละข้างนะคะ เก็บเส้นด้านล่างก่อน ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดปลายแหลมนะคะ สอดเก็บเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้จะง่ายนะคะ เขาก็จะตึง ตรงรอยต่อเราต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราซ้อนเก็บแล้วเขาก็จะแน่นนะคะ สอดจนสุดเลยนะคะ ทีนี้เราเก็บได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะกลับด้านนะคะ เราจะเก็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะพลิกกลับด้านนะคะ เราก็เริ่มเก็บด้านข้างของเราเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่กลับด้านมานะคะ ก็สอดตามลายนะคะ แล้วก็พับกลับมานะคะ ลายเดิมค่ะ เราเก็บด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บด้านบนให้เสร็จนะคะ เราจะเหลือไว้เส้นเขียวๆเส้นเดียวนะคะ ก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ พับลงมา เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เราได้หน้าตาพัดแบบนี้แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ เราจะเหลือเส้นเขียวๆเอาไว้นะคะ ตรงนี้กึ่งกลางพอดี ต่อไปจะเป็นขั้นตอนใส่ด้ามกันนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราก็หยิบพัดเราขึ้นมาเลย นะคะ เราก็สอดนะคะ สอดด้านไหนก็ได้ เราสอดด้ามไม้เข้าไปค่ะ ตามลายขัดเลยนะคะ ขั้นตอนใส่ด้ามค่ะ เราสอดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับสีเขียวลงมา สีเขียวนะคะ เราจะสอดตามลายเหมือนเดิมค่ะ ตัดปลายให้แหลมนะคะ แล้วเราก็จะสอดสีเขียวทับปิดไม้เอาไว้นะคะ ตรงนี้เราจะพับซ้อนเก็บหรือเราจะตัดออกก็ได้นะคะ เราพับซ้อนเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัดเศษออกนิดนึง นะคะ เราพับซ้อนเก็บได้ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วด้านนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็พับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ ตัดปลายแหลมค่ะ จะเพิ่มความแน่นนะคะ แข็งแรงให้พัดเราด้วยนะคะ เป็นการเสริม เขาจะไม่หลุดง่ายนะคะ ด้ามเขา ตรงรอยต่อเราต้องใช้มือกดช่วยหน่อยนะคะ ตอนนี้พัดของเราแน่นแล้วค่ะ พอมันยื่นออกมานะคะ มันเลยยื่นออกมาแล้วก็สามารถที่จะ ตัดออกหรือพับเก็บก็ได้นะคะ ตอนนี้เราตัดออกนะคะ ค่ะ เราก็จะได้พัดสวยๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ เราจะได้พัดแข็งแรงดีมากเลยนะคะ ค่ะ ประกอบด้ามเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้พัดหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ กระทัดรัดเหมาะใช้นะคะ สำหรับวิธีสานพัดจากหลอดกาแฟก็ได้จบลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ